กรมสมเด็จพระเทพทรงแก้ไขเฉพาะหน้าเหตุไฟฟ้าดับพระราชทานปริญญาบัตรจุฬาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยประจำปีการศึกษา 2565 ซึ่งทางศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทรางสุได้โพสต์เฟซบุ๊กหลังเกิดเหตุการณ์ไฟฟ้าขัดข้องระหว่างพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเมื่อช่วงบ่ายวันที่ 6 ตุลาคมศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทรางสุโพสต์เหตุการณ์ขณะไฟฟ้าขัดข้องซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าได้ทรงแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าทรงไฟฉายไว้ในพระหัตถ์พระราโชวาทซึ่งทางศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทรางสุก็ได้เปิดเผยเพิ่มเติมว่าระหว่างนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ารับสั่งให้พระสุรเสียงดังขึ้นครับและทุกคนอยู่ในความเงียบสงบพร้อมเผยสาเหตุของการเกิดไฟฟ้าขัดข้องระหว่างพิธีพระราชทานปริญญาบัตรจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในครั้งนี้ว่าเหตุเกิดจากอีกาบินชนตู้หม้อแปลงที่คณะสหเวชศาสตร์ระบบไฟฟ้าสำรองต้องใช้เวลาประมาณ1 นาทีกว่าจะเริ่มทำงานเข้าระบบระหว่างนั้นไฟฟ้าฉุกเฉินในห้องประชุมทำงานได้เป็นปกติครับไม่มีอะไรที่เป็นเรื่องแอบแฝงทั้งสิ้นขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ